อริยสัจสี่สำหรับความเป็นอริยบุคคล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพูดถึงความเป็นเทพเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกาม และสงัดแล้วจากสิ่งอันเป็นอกุศลทั้งหลาย บรรลุฌานที่หนึ่ง ซึ่งมีวิตกวิจาร มีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้ บรรลุฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ทำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียว ไม่มีวิตกวิจาร มีแต่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะความจางไปแห่งปิติ ย่อมอยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่า ผู้ได้ฌานนี้ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติ อยู่เป็นสุข ดังนี้ แล้วแลอยู่ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ และเพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน บรรลุฌานที่สี่ อันไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพูดถึงความเป็นเทพย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพูดถึงความเป็นพรหมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้แผ่จิตอันประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา สู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ที่สาม และที่สี่ โดยลักษณะอย่างเดียวกันตลอดโลกทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวง ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ และด้านขวาง ด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อันไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท เป็นจิตกว้างขวาง ประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวงหาประมาณมิได้แล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพูดถึงความเป็นพรหมย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพูดถึงอเนญชาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้เพราะผ่านพ้นการกำหนดหมายในรูปเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับแห่งการกำหนดหมายในอารมณ์ที่ขัดใจ และเพราะการไม่ทำในใจซึ่งการกำหนดหมายในภาวะต่างๆเสียได้ เข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า อากาศไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่ เพราะผ่านพ้นอากาสานัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า วิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่ เพราะผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง เข้าถึงอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่า อะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่ เพราะผ่านพ้นอากินจัญญายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ถึงอาเนญชาย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ถึงความเป็นอริยะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า ทุกข์เป็นเช่นนี้ เช่นนี้ ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า เหตุให้เกิดทุกข์เป็นเช่นนี้ เช่นนี้ ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้ เช่นนี้ ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า ข้อปฏิบัติเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้ เช่นนี้ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ถึงความเป็นอริยะย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล